สวัสดีครับ หมูยิ้มป่าลั่นครับ นี่คือส่วนหนึ่งของผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องมือหากิน นี่นะครับ ทั้งดักกบทั้งดักปลาไหล หลายๆอย่างครับ คนผู้ที่ไม่ได้เอ่ยนามก็มีนะครับ ที่สนับสนุน เช่น กับดักโมเหยื่อ น้ำหอม สารพัด นี่ครับ ใช้บริการกันทุกปีอยู่ เห็นนะครับ เดี๋ยวจะใช้เหยื่อซี่โครงไก่สับนะครับ 3 ใบ เพราะว่าในแอ่งน้ำเล็กๆนี้ ได้ยินมันร้องอยู่ 2 ตัว ถ้าได้หมด 2 ตัวก็ถือว่าหมานครับ เรามาดูเหยื่อ กลิ่นคาวแรงกันครับ เหยื่อปลาเป็นไม่มีนะครับ หายาก นี่ก็เสี่ยงกับหมา ดีว่าดักอยู่ข้างบ้านหมาไม่มีกวนหรอก หมาที่อื่นไม่กวนแน่ เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนดักอีกทีครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ส่งมา 10 ใบ ยังไม่ได้ใช้งานเลยอันนี้ ยังไม่ได้ออกงาน ส่วนนี้ออกงานไปแล้ว ออกงานจนเก็บจน ใบไม้เข้ารอบเลย <laughs> แลกแขวนไว้ใต้ต้นไม้ครับ รอบปลาไหลก็มีอยู่ 4 อันนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เจอกันทีหนึ่ง ที่แหล่งน้ำครับ ติดตามครับ ถึงนะครับ นี่ครับแอ่งเล็กๆนี่ครับ เดี๋ยวเราจะดัก ทอดบนนู้นนะครับ สามหลังเลย อยู่ใกล้ๆบ้านครับ อยู่ใกล้ๆกับบ้านคนนี้นี่นะครับ <laughs> นี่บ้านครับ นี่แอ่งน้ำครับ เดี๋ยวมีอีกตรงนู้น ตรงนู้นยังมีอีก เดี๋ยวจะไปดักหนูอีก มีหนูครัวอยู่ครัวหนึ่ง เมื่อคืนลองดักเล่นๆสองหลังติดครับ ได้มาตัวหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะไปซ้ำใหม่ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวเล่นกบก่อนครับ เอ็กซ์ตรีมมาโอ้โหต้องโดดข้ามมา ขรุขระนะครับเขาเอาแมคโครจกไว้ เดี๋ยวดัก รอบๆอย่างนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเอาตรงนี้เลยนะครับ หลังนึง แล้วก็ ทางโน้นอีกหลังนึงแล้วก็วนไปทางโน้นอีกหลังนึง มันแอ่งแค่นี้ยังไงมันก็ต้องเข้ามาถึงอยู่แล้ว ขออนุญาตดักก่อนครับ เรียบร้อยครับ สามหลังนี่หลังที่ 3นะครับ ดักเสร็จแล้ว ดูจากพื้นที่แล้วไม่น่าจะไปไหน นี่ครับพื้นที่มีแค่นี้เองครับ ยังเล็กๆ อันนี้หลังที่สองครับ ดักมันง่ายๆ วางมันง่ายๆ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูหลังแรกกัน นี่หลังแรก มันร้องทุกวันนะครับ มีสองตัว ได้ยินเสียงอยู่สองตัว ว่าจะดักจะดักก็ไม่ได้ดักสักที ลอบยังไม่มา สั่งลอบมาได้เมื่อวันก่อนนี่ยังไงเนี่ย ก็เลยดักเลย กระโดดข้ามก่อน อึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลุ้นกันอีกทีเช้าครับ ว่าจะมีผลงานไหม เดี๋ยวจะไปลุยหนูตรงนู้นกันต่อนะครับ ว่าจะมีตัวไหม จะใช้กับอีแปะสองอัน แล้วก็กับโมนิฟายสองอัน กับเหล็กครึ่งวงกลม ใช้เหยื่อข้าวโพด ฉีดน้ำหอม น้ำหอมอะไร เดี๋ยวไปดูกัน ติดตามครับ โอเคครับ ถึงที่หมาย สี่หลังนะครับ นี่นะครับ กับเหล็กสองหลัง กับอีแปะสองหลัง น้ำหอม 6G แต่ว่าสลากหลุดไปแล้ว นี่เป็นข้าวโพดสดนะครับ ข้าวโพดสดเหี่ยวๆ <laughs> เก็บไปนานแล้ว เดี๋ยวกับอีแปะจะวางไว้ตรงนี้หลังนึงนะครับ เพราะเมื่อคืนมันวิ่งเข้านี่ ส่วนตรงนู้นจะเป็นกับเหล็กครึ่งวงกลม ตรงนี้ก็ทางเข้าออกมันนะครับ แต่จะไม่วาง จะย้ายมาวางตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ เป็นทางนะ อีนี้ก็จะวางอีแปะครับ ส่วนกับเหล็กอีกอันนึง เดี๋ยวจะไปวางด้านนู้นครับ เดี๋ยวดักเสร็จแล้วจะถ่ายจากอันสุดท้าย ย้อนกลับมาอันแรกครับ นี่ก็กับเหล็กนะครับ ทิวนี้จะกับเหล็กทั้งนั้นเลย นี่ครับ รอยมันคุ้ยเมื่อคืนเนี่ย เห็นตัวมันวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ ตุ๊ดๆๆๆ มันไม่วิ่งตรงทาง ไม่รู้มันคุ้ยหาอะไรกันครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลุยครับ เดี๋ยวดักเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายย้อนกลับมา จะไม่ผูกนะครับ คงไม่ลากไปไหนแล้ว ติดตามกันเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อย นี่หลังที่สี่นะครับ นี่หลังสุดท้าย นี่นะครับ ทางมันมาถึงนี่แหละ แล้วก็ยาวไปถึงกับตรงนู้น นี่ก็เป็นเปลวมันครับ ทางออก นี่ครับ นู่นหลังที่3นะครับ ส่วนนี้หลังที่1แล้วก็ นี่ อีกหลังหนึ่ง รวมแล้ว4หลังพอดี เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ไม่ไกลครับนี่อยู่ติดบ้านเลย กบก็อยู่ตรงนี้ แอ่งน้ำเนี่ย <laughs> หนูก็อยู่ตรงนี้ ทำไมได้มายามกับแมวแล้วผมเปิดประตู บ้านประตูห้องมาก็ แทบจะมองเห็นแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันครับ จะให้ดูไกลไม่ไกลจากไอ้ที่ดักกบครับนี่นะครับที่ดักหนู ปั๊บข้ามทางมา มีบ้านอยู่ตรงกลางพอดี นั่นน่ะนก เห็นรอบไหมครับเขียวๆอ่ะ นู่นอีกใบหนึ่ง มันก็อยู่ฝั่งนู้นใบหนึ่ง มัน หากินได้ครับแต่ไอ้ยังหาเอาหมานเอาได้มากมันก็ต้องออกนอกพื้นที่ครับ เพราะมันไม่ใช่ว่า มีที่ เหมาะสำหรับพวกนี้ทั้งหมด มันก็แค่เป็นโดย ส่วนน้อยแค่นั้น โอเคครับไปติดตามกันตอนเช้าอีกทีนะครับ ติดตามครับ นะครับยามหนูกัน สองทุ่มครึ่ง ดูหลังแรกกันเลย ยังเงียบอยู่นะครับ หลังต่อไปอ้าวมีอาการโอ้โหหนูวิ่งกัน หลังนี้ไม่เข้าครับ อ้าวอ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้จะกัดมือไหมเนี่ย เดี๋ยวข้ามไปดูอีกหลังนะครับ หลังนี้ยังเงียบอยู่นะครับ โอ้โหจะเหยียบกับเจ้าของ โอ้โหครับดูมันกัดเหล็ก หมันครับหมันครับ เดี๋ยวขอจัดการกันครับแล้วก็จะวางกลับต่อเลยนะ นี่ประสบความสำเร็จครับ แจ่มอลังการงานสร้าง โอเคครับเรียบร้อยครับวางกลับไปแล้ว ส่วนหนู นี่นะครับ ยังไม่ตายดีเลย เอาจะได้ครับ น่าจะเป็นคู่มันนะครับเช้าก็ได้ไปตัวเท่านี้นะครับ รุ่นเดียวกันเลยที่ได้ไป น่าจะเหลือรุ่นลูกกันละ เดี๋ยวติดตามกันเช้าอีกทีครับ หลังนี้ยังไงเงียบเลย มันจะมีทางเข้าออกไม่เหยียบกันนะ ลุ้นกันเช้าอีกทีครับ ติดตามครับ นี้เรามาดูอีกรอบนึงกันนะครับ หลังจากที่ได้ไปครึ่งชั่วโมงเรามาดูใหม่ ย้ายตำแหน่งกลับนะครับ ย้ายอีอัน แรกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายไปไว้นู่นเลย แล้วส่วนอันนี้ ย้ายมาจากตรงนู้นที่ติดหนู ส่วนอันนู้นอยู่ที่เดิมครับ เห็นไหมครับ ส่วนทางนู้น อันตรงไฟนั้นย้ายออกมาหน่อยหนึ่งครับขยับมาหน่อย เมื่อกี้มันมีวิ่งอยู่ตรงนี้ครับ ดูมันเข้าไปในแท้งหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันเช้า ทีเดียว ดึกแล้ว 3 ทุ่มกว่าแล้ว ติดตามกันเช้าเลยครับ เจอกันยามเช้าครับ มาดูกับดักกัน รอบตอนตี 4ผมมาขยับกลับนะครับผมไม่ได้ถ่าย ขยับไปหมดเลย ทีนเห็นตัวเครื่องๆอยู่2ตัว นี่ครับขยับมานี่อันนี่อันหนึ่ง นะตรงไหนอีกตรงนู้นนะ นี่อันหนึ่ง ทีเลย หนูไม่รู้นะครับมันไม่กินเหยื่อ วางให้มันเหยียบ อันนี้อีกอันหนึ่ง จะให้ดูขี้ครับขี้ใหม่ๆเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ขี้ยังเปียกๆอยู่เลย นี่ครับ อันนี้อีกอันหนึ่ง แต่ไม่เข้ากับครับ ไปไว้ก่อน ว่ากันมาอุ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาบ่วงมาจัดการเดี๋ยวรอบ่วงมาก่อน ก็คือได้แต้มเดียวเมื่อคืนนี้ ส่วนรอบกบ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับไม่เข้านะครับกบเมื่อคืนมันก็ร้องอยู่ เห็นตัวอยู่อันตรงนี้รอบนะครับ เนี่ยกบอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เข้า <laughs> งง เหยื่อมันยังไม่มีกลิ่นหรือไงไม่รู้ เดี๋ยวปล่อยไว้อีกคืนนึงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูทีว่าจะเข้าไหม ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ